เนปาลนี่ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมายาวนานมากเคยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วหลังจากนั้นก็มีพรรคการเมืองที่ยึดแนวทางคอมมิวนิสต์ที่ชื่อพรรคคอมมิวนิสต์เหมาอิสต์นะได้รับอิทธิพลจากเหมาเจ๋อตงในจีนใช้ช่องว่างของความเหลื่อมล้ำในเนปาลซึ่งมันมีสูงมากเนี่ยขยับกินพื้นที่จากชนบทนะแล้วก็เปิดสงครามกลางเมืองกับรัฐบาลแล้วก็นำมาสู่สงครามกลางเมืองอยู่10 ปีแล้วในที่สุดนะรัฐบาลจัดการไม่ได้นะกษัตริย์องค์สุดท้ายของเนปาลก็พยายามจะมาไกล่เกลี่ยแก้วิกฤตด้วยการจะเอาอำนาจมาดูแลเองคนก็เลยลงถนนประท้วง ปี 2006 นะ 2006 ลงถนนประท้วงแล้วก็นำมาซึ่งการประกาศสละราชของกษัตริย์ แล้วหลังจากนั้นพรรคคอมมิวนิสต์เหมาอิสต์เนี่ยก็ขึ้นสู่อำนาจนะแล้วก็มีการเปลี่ยนประเทศเป็นระบอบสาธารณรัฐ แล้วก็มีพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาแนวทางคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นคอมมิวนิสต์อีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วมาร์กซิสต์เลนินิสต์นะสองพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ผลัดกันเป็นรัฐบาลอยู่2 ทศวรรษแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคือคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาแล้วมันน่าจะดีขึ้นแต่ไม่มันแสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นถึงความไร้เสถียรภาพทางการเมืองอย่างสิ้นเชิงนะนักการเมืองที่สัญญาประชาชนว่าฉันจะทำนู่นทำนี่ให้เข้าไปแล้วลืมหมด แล้วก็ connection เส้นสายกอบโกยผลประโยชน์ อันนี้คือปัญหาที่มันอยู่ในเนปาลมาเกือบ2 ทศวรรษตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ปี 2008 เป็นต้นมานะทีนี้คนก็ออกมาประท้วงบ้างเป็นระยะระยะแต่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือเมื่อวันจันทร์ โดยฟางเส้นสุดท้ายก็คือการที่รัฐบาลเนี่ย ประกาศแบนโซเชียลมีเดีย ทำไมรัฐบาลเขาถึงแบนโซเชียลมีเดีย เขาบอกว่ามันมีแต่ fake news มันมีแต่ hate speech ทำลาย harmony หรือความปรองดองของสังคมก็เลย ใครอยากใช้มาลงทะเบียนแล้วก็ขีดเส้นตายไว้แบบเร็วๆคนมาไม่ทันก็ใช้ไม่ได้ก็เลยเกิดการลุกฮือของประชาชนโดยเฉพาะคน Gen Z นะเกิดมาเขามีอะไรมีมือถือเลย มีอินเทอร์เน็ตเลย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยชีวิตผูกพันอยู่กับอินเทอร์เน็ต อยู่กับโซเชียลมีเดีย แล้วไม่ได้ใช้เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะแต่มันคือช่องทางทำมาหากินค้าขายออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะ พอถูกห้ามเนี่ยก็โกรธแล้วมันสะสมมา20 ปีออกมาตามท้องถนนตั้งแต่วันจันทร์ประท้วงหนักมากนะประท้วงหนักมากตำรวจก็ เข้าควบคุมใช้ปืนฉีดน้ำกระบองกระสุนยางแล้วมีการใช้กระสุนจริงด้วยตามรายงานของ Amnesty International ประท้วงใหญ่จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีต้องลาออก